อืมทำไมหน้าตามันคุ้นๆจังวะ อืมทำไมมันเหมือนตัวอะไรที่เราเคยเห็นวะ ในอนิเมะเรื่อง กาโร่ปะ นี่กาโร่ปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มัน กาเดียนโหไม่ใช่กาโร่แต่เป็นกาเดียน <laughs> โอเคครับ วันนี้เรามาสุ่มชุดกาเดียนผู้ทำลายล้างกันนะ ผู้ทำลายไม่มีล้าง ทำลายเฉยๆ โอเค มาดูว่าเราจะเหมาหรือเปล่า อืม มาเหมาหรือเปล่า เดี๋ยวขอติ๊กเอาของที่เราไม่อยากได้ก่อน สองชิ้น โอเค มา ครั้งแรกเจ็ดเพชร ไปเลย แต่ครั้งแรกเลยไหม ครั้งแรก ครั้งแรก อือหือ เลยไปแล้ว เลยไปไกลเลย มาอีกรอบ เมื่อกี้สิบเก้าเพชรใช่ปะเอ้ย ฮะ ทุกคน ทุกคนลองกลับไปดูคลิปสุ่มสกินปืนก่อนหน้านี้ แล้วกลับมาดูคลิปนี้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว โอ้โห พูดคำหยาบเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ผมไม่คิดว่าผมจะดวงดีติดต่อกันสองครั้งนะเว้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว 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 เวอร์เลย เวอร์เลย เดี๋ยวคลิปนี้สั้นอีกแล้วครับทุกคน คลิปนี้สั้นอีกแล้ว ได้ในสองที โอ้ย เปิดใส่เลย สวมใส่เลย อู้ แล้วสกินปืนนี้เรา ไม่เอาหรอก ประหยัดเพชร โอ้โห กาโร่ชัดๆ ทุกคนหมดกันเท่าไหร่ ผมหมดสองที อยากจะขิงว่ะ สองที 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 นี่ย้ำหลายรอบด้วย โอ้โห เชี่ย ได้ไงอ่ะ คือก่อนหน้านี้ผมสุ่มสกินปืนนี้ไปไง เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเราหมดไปเท่าไหร่ สุ่มไปสองครั้ง สุดว่ะ เออ ขอบคุณ จี เอ็ม โอเค คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย เนี่ย ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ไง กดติดตามไง ผมถึงดวงดี กูก็พูดไปทั่วไปแหละ